โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับอยู่กับเกอยู่กับช่อง Prach Gamer นะครับวันนี้ครับเราก็อยู่ในเกม Garry's Mod นะครับผมได้วันนี้นะครับได้เอาเพื่อนใหม่มาเลยแล้วนะครับผมคนนี้นี้เลยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาหนีการ์ตูนแคทในเขาวงกตกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวถ้าไม่การการรอช้านะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มหนีกันเลยฮะ ไปเข้าไปก่อนไปตามมา เอาวิ่งอ่ะ
ทำไมดิ
เอาหนึ่งสอง
ซ้ำ
สามสี่ห้าหก
อืม
เจ็ดแปดเก้าสิบนับหนึ่งยี่สิบครับสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า ยี่สิบ
ไหน
โอเคเปิดแล้วเอาวิ่งเลยเอาวิ่งเราเอา
ซ้ายหรือขวา
วิ่งมา นี่เปิดให้วิ่งได้แล้ว มายังมาเฮ้ยมาแล้วต้องรีบ
ตัวใครตัวมันเลยไหม
ใช่ตัวใครตัวมันตัวใครตัวมัน หนีก่อนหนีก่อน
เออขึ้น
ดูว่าไล่มายัง
ตั้มอยู่ในมุมมอง first person ปะ
ใช่
แบบขยายอ่ะ
ใช่ เฮ้ยมันมันเสี่ยง ต้องรีบหนีก่อนหนีก่อน เฮ้ย
ครับ นี่ครับ
ต้องรีบหนีหนีก่อนหนีก่อน
ต้อง
เสียงเสียงเสียง
มัน ล่าเราอยู่ใช่ไหม
เสียงเสียงหาสิหาที่มาเสียงครับ ต้องรีบ เฮ้ยเหมือนยังไม่ถึงอ่ะเขาขุดโคตรใหญ่อ่ะทางตันอีกแล้ว เอาทางตัน เฮ้ยเหมือน
โหพอมาเจอทางหนึ่งแต่พอเข้ามาทางนั้นก็เจออีกทางหนึ่งเต็มไปหมดเลย
เอ้าเหมือนเราวิ่งมาทางเดิมวะเนี่ย
มองไม่เห็นเลยเลยเดินมั่วมากตอนนี้
ตรงไหนอะ
ไล่การ์ตูนแคทมันมาล่าตอนไหน
มันตรงไหนเนี่ยนี่ผมก็เปิดให้มันวิ่งไล่เราแล้วนะ เฮ้ยเสียง ถ้าตกอย่าตกห้ามตกใจนะปราด โอ้โห ทางตันอีกแล้ว เหมือนเราวนอยู่ที่เดิมเลยอ่ะ
เออ
ไม่เหมือนที่พี่ในคลิปก่อนที่พี่หนี Siren Head นะครับ ทางนี้ทางนี้ เสียง
แล้วกลายเป็นการ์ตูนแคทให้หมดเลย
เฮ้ยมันอยู่ตรงไหนของเราของกดอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไงเอา
มาแล้วเหรอ
เฮ้ยตาฝาดตาฝาดเมื่อกี้อะไรแบบ
ทางตุน
เขากดนี่คือโคตรใหญ่อะ
ทางตุน
อย่างใหญ่อะผู้ชม ไม่รู้มันไปทาง
ทางตุน
ไม่รู้ว่าทางออกคืออยู่ทางไหน
ลองหาวิธีกระโดด
เราต้องหา เราต้องหาวิธีไปฝั่งหอคอยฝั่งนั้นให้ได้
ลองชะเง้อ กระโดด
ไปฝั่งนี้ไปไม่ได้ ทางตัน เฮ้ยไม่ตัน แต่ว่าเหมือนมันจะไปกลับไปทางเดิม เฮ้ย
อุ้ยทางตัน
มันอยู่ตรงนั้นอะ เฮ้ยตรงนี้ เอาเข้าไปเลย ตรง เฮ้ย มันจะเจอหอคอย เย้จะถึงหอคอยแล้ว ไปที่หอคอยนะ ไป เรามาดูกันว่าต้นแคทอยู่ตรงไหน
เดินมั่วมากเลยตอนนี้ไม่รู้ว่าทางไหนไปทางไหน
ตอนนี้พี่ถึงหอคอยแล้วนะเนี่ย ถึงหอคอยแล้ว
หอคอย หอคอยเหรอ เหลี่ยมๆใช่ไหม
ไม่ใช่ มันตรงไหนเนี่ย ไปได้ไปได้ อยู่ไหน มันอยู่ไหนอะ มันอยู่ไหนอะ ตรงไหนอยู่ไหนเนี่ย
นั่นไงข้างบนเห็นแล้วเดี๋ยวต้องรีบ หาวิธีขึ้นไป อุ้ยมีแต่ทาง ขวาร้ายใช้ดีเต็มไปหมดเลย
โอเคเดี๋ยวผมขอ
ใกล้ถึงแล้ว
ขอดูก่อนว่าอยู่ตรงไหน นี่ไงเฮ้ยมันโหอยู่ตรงนี้ แล้วการ์ตูนแคทอยู่ตรงไหนอะ
นี่ ใหญ่ๆตรงนี้เลย
หาประตูหาประตู
ตรงนี้ไม่มี
เฮ้ยประตูตรงไหนอะ
เข้ามาแล้วเว้ย
เข้ามาแล้วใช่ไหม
อุ้ยแต่มองไม่เห็นเลยเลยเปิดไฟ
เฮ้ยถึงแล้วเอ้า ถึงแล้วเหรอ
เฮ้ยถึงหัวคอยอย่างนี้เลย
เรามาดูกันไหมว่าการ์ตูนแคทอยู่ตรงไหนอะ อุ้ยอ่ะทำไมไปทำไมตรงนั้นน่ะ เห็นมันไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
โอ้โหโคตรใหญ่เลย
เอาอยู่ที่เดิมอยู่เลย
ฮะ
เอาอยู่ที่เดิมอยู่เลยเหรอ อ้าว
อยู่บนหอคอยน่ะอ้าวมันอยู่ที่เดิมไอ้การ์ตูนแคทอยู่ที่เดิมเหรอ
อ้าวอยู่ที่อะไรที่เดิมอ่ะ
ฮะ
กลับลงมาใหม่ลงมาใหม่ไหม
การ์ตูนแคทมันอยู่ที่เดิมเหรอ
ใช่มันอยู่ทำไมตรงนั้นน่ะ
เอ้างงแล้ว ครับ
ไปเราอยู่ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้ โอเคลงละ เดี๋ยว
ทดสอบหน่อยไล่ไหม
โอเค อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังไม่ได้เปิดให้มันไล่เลย
มาดิ
เดี๋ยวเอาใหม่นะ ไป ตามมา
เอ้ยเดี๋ยวสปรินตรงไหนวะ
อย่าไปจะสปินดิ
ทำไมสปรินไม่ได้เหรอ
ใช่ สปินไม่ได้ ก็ถือว่าผิดกฎ
เอ้า
ถือว่าผิด
ต้องวอล์กอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ ต่อไป เปิด เปิดให้เปิดได้ยัง เปิดได้ยัง
เปิดเลยก็ได้
โอเค ตอนนี้ผมเปิดให้มันไล่เราละ เปิดให้มันไล่ละ ต้องรีบไปที่หอคอยให้เร็วที่สุด โหทางตัน วิ่งมาอ่ะ อยู่ตรงไหนอะ
จำทางไม่ได้ จากราวที่แล้ว
เฮ้ย ถึงตรงไหนแล้วเนี่ย นี่ถึงหอคอยแล้วเหรอ
ยัง
นี่เราถึงเราถึงหอคอยแล้วนะเนี่ย ใกล้ๆเอง โอ้ทางตันอีกแล้วอ่ะ เสียงใกล้ๆ เสียง อุ้ย อ้าว ทำไมมันอยู่ที่เดิมอยู่วะ
เอ้าไอ้การ์ตูนแคทอยู่ที่เดิมเหรอ
มันไม่ไล่
อะไรอ่ะ
ไล่เราดิ เฮ้ย อ้าว
โอ้โห
อ้าว ทำไมมันไม่ ทำไมมันไม่ไล่เราอ่ะ เดี๋ยวนะ ทำไมมันไม่ไล่เราอ่ะ เดี๋ยวนะ ทำไมมันไม่ไล่เราอ่ะ
หลง หลงแล้ว กับหอคอยเมื่อกี้
ทำไมไล่เรามันติดอะไร เฮ้ย ไล่เราดิ
ตีมันลงมาแล้วใช่ไหม เราเดินหาหอคอย
เฮ้ย ไล่เราดิครับ
หาไปถึงรัวโชว์ก่อน ไปทางไหน
ตายแล้วเหรอ เดี๋ยวใหม่นะ ถ้าผมเสกมาผมผมจะรีบวิ่งไป เอาไปไหนแล้ววะ มาแล้วมาแล้ว เอาวิ่งอะไรแล้ว มันวิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว
มันวิ่งไล่พี่ป่าเลย
มันวิ่งแล้ว โอ้ยมาแล้ว มันมาแล้ว มาแล้ว เอาวิ่งแล้ว หนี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 ด้วยมันมาแล้ว
มันไล่มันจะไล่ต้องเจอเรามันก็จะไล่ใช่ไหม
เจอเราแล้ว มัน ตอนนี้มันไล่เราละ ไปเลย เสกตัวใหม่มา อ่ะ ไปไหนแล้ววะ
โอ้
ไปไหนละ ไปไหนแล้ววะ โอ้ยอยู่นี่เหรอ ว้าวอะไรแล้วอะไรแล้วว้ายโดนอ่ะ
เราอยู่เราไปไม่
อ่ะมันไม่จับเราอ่ะ ว้ายโดนแล้ว โอ้ยโดนแล้ว เรามาดูไอ้ตัวตัวตัวพวกนั้น
เดินชิวๆครับเดินชิวๆครับ
ตรงไหนแล้วเนี่ย
นี่ ขอดูเขาวงกตหน่อยว่าใหญ่ขนาดไหน
โคตรใหญ่
อู้ใครจะไปผ่านได้
การ์ตูนแคทอยู่ตรงไหน
ใคร ไม่รู้สิ มันหมอกเยอะ เขาวงกตมันก็มันก็ใหญ่ด้วย
หมอกเยอะนะครับ เสียง
งั้นเราใช้อะไรส่องหาเอากันแล้วกัน
ใกล้ๆ เฮ้ยนั่นเนี่ยมันอยู่นั่นเนี่ยมันอยู่นั่นน่ะเห็นไหม
ไหน
เนี่ยอยู่แถวหอคอยอ่ะ เนี่ยอยู่เนี่ย ขอ
ไหน
อยู่ตรงข้างล่างอ่ะอยู่ข้างล่างหอคอย ไหนอ่ะ เอาไปสิโป่งเฉย มันอยู่ตรงไหนอ่ะ ใช่น่าจะฝั่งนี้ ว้าย โอ้บินได้ อยู่ไหนเนี่ย
อ้าว ลงจ้าเอ๋นะ
ยิงก็ พอเหอะเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวจะให้มันสู้กับ Siren Head บ้าง ขอล้างก่อนล้างพื้นที่แป๊บ
Yes นะ
กดเลย yes รอ
เราจะสร้างกิจกรรมหนึ่ง
นี่อยู่นี่
ก็คือยิงลูกโป่งอ่ะอะไรวะเนี่ย
อ๋อเราเคลียร์พื้นที่แล้ว ต่อไปนะครับผมขอจะสงบมันก่อน ต่อไปผมจะเสก Siren Head มาแล้ว
หยุดบินทำไมเนี่ย
แต่ผมจะเสกมาแล้วสิ
หยุดบินทำไม
ต่อไปผมจะเอา Siren Head มานะฮะ เอาเดี๋ยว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  เอา
อะไรนะพี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปกดยิงดิ
ฮะ อะไรเหรอ
อ่ะ อ้าว เดี๋ยวนะกดสงบทำไมมันไม่สงบอ่ะ แป๊บนึงนะ มันไม่สงบอ่ะ โอเคสงบละ อันอื่นกดได้ไหม โอเคได้ละ ตอนนี้มันสงบละ ต่อไปนะครับผมจะเอามาดวลกับการ์ตูนแคทนะครับ ดูกันนะครับว่าใครมาจะชนะขอปรับเลือดก่อน อย่ายิงนะอย่ายิงมั่วนะ
ยิงลูกโป่งเล่น
โอเค ปรับเป็นหนึ่งหมื่นนะครับ อ้าวทำไมเป็นห้าพันอยู่อ่ะ โอเค ผมจะเอามาสู้กับการ์ตูนแคทดูนะครับว่าใครมันจะชนะนะครับ โอเค อยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่
ไปปรากฏมาเอามาสู้แล้ว โอเค เอามาแล้วเอามาแล้วนะครับสู้กันแล้วนะครับตอนนี้ใครจะชนะเอาไซเนสเอาไงฮะเอาเอาไงเรียบร้อยจับกินไปแล้วเรียบร้อย โอ้โหเอาไปไหนแล้วอ่ะ เอาไปไหนอ่ะเอาตกแมปไปแล้ว เอาไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนละ เอาตกแมปไปแล้วนะฮะ เซนเฮดตกแมป
สปอเนอร์ เขต อาร์ พี จี อยู่ดีกว่า อันนี้คือ rotate move
โอเคเดี๋ยวผมจะลองเอาใหม่นะผมจะเสกการ์ตูนแคทมาละ
ถ้ามันจะตกแบบ
ไปแล้วเอามาเลยสู้กันเลยเอามาแล้วนะครับไซเนสเข้าไปแล้วโอเคครับเอามาแล้วนะครับไซเนสเข้าไปแล้วยังไงเรียบร้อยจับกินแล้วนะครับ อุ้ยครั้งเดียวตายแล้วนะเรียบร้อย หิ้วอยู่ในมือถุงแกงนั่นน่ะ
เฮ้ยขอเล่นพี่เลนหน่อยนะ
หิ้ว หิ้วอยู่กับถุงแกงนั่นน่ะ
ขอเล่นพี่เลนหน่อย
เอา เอาเอาตายได้ไงอ่ะ เอา
ยิงตูด
เอาตายได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ดิ
เอาเราตายมันจับไปลองกินได้ไงฮะ
เมื่อกี้ยิงตูดมันเป็น
แอบไปกดอะไรหรือเปล่า
เป็นแผลเลยดูน่องมันดิ
เฮ้ยเฮ้ยไปเลยมันมาไล่เราอ่ะ แอบไปกดอะไรมั่วปะเนี่ย
ไม่นะ
อ้าวโดนแล้ว โดนกินอีกแล้ว
ไม่ดูหลังตูดมันดูคนเมื่อกี้เผลอยิงเมื่อกี้ไปยิง
แม่ อู้เอาแล้วเอาแล้ว
ไหนพี่ พี่เป็นไรพี่สติหลุดเหรอ
อันนี้น่าจะใช่นะสติหลุดชัวร์
ไม่ได้เลยเป็นบูแน่เลย อ้าว อยู่ที่ไหนอะ
ทางนี้เอามาทางนี้ทางนี้
อยู่เนี่ย พี่เป็นไรอะ
มันดื้อยังอะไรอ่ะ โอเคเดี๋ยวขอสงบมันก่อน สงบมันก่อน โอ้โห เลือดเหลือประมาณนี้เอง
อยากตบ เอ็น พี ซี อ่ะ
ขอลงตอนลงตรงนี้ก็พอ โอ้ยเกือบตาย แม่ อ้าว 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 เอาตายได้ไงอะ
เดี๋ยวไปแก้แค้นน่ะ
ยังยังไม่ได้กดให้มันวิ่งไล่ผมเลยนะ เอาแล้วมันมันแจมผมได้ไงครับเนี่ย
แก้แค้นใช่ไหม
อ้าว อ้าว อ้าวเอาวิ่งไล่แล้วมันวิ่งไล่แล้ว วิ่งแล้วแล้วเอาวิ่งไล่ผมแล้วนะ โอเคสงบละ แม่เลือดลดมาน้อยเลยนะ
อย่าตุกติงนะบักไซเฮดจะยิงทิ้ง
อย่าขยับเด็ดขาด โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาเอามามาสู้กับเดอะฮัก เดอะฮักดูนะ ดูกันว่าใครจะชนะนะครับไซเฮดหรือเดอะฮักนะฮะ อย่าพึ่ง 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 reset ดิ
โน
ไปฮะ เอามาแล้วนะครับเดอะฮัก ใครเอาชนะ เอาเรียบร้อย เอาเอาเอาใครชนะ
เซนเฮด
เอาใครชนะ
เซนเฮดมั้ง
เอาไอ้เหี้ยเอา
เอาไม่ได้กิน
ลองอีกรอบดิ ลองอีกรอบดิ ไปอีกรอบดิ อ้าวสู้กันดิ เอามาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว อุ้ยใครชนะ ใครโดนฮะ ใครโดน ใครโดน ใคร ใครตาย ใครตาย
เรียบร้อย
ใครตาย
ไอเซนเฮดผู้ชนะ
เอาเหรอ
ใช่
เอาแล้วเดี๋ยวฮักหายไปไหนแล้วเนี่ย
ไม่รู้ดิ
เอาโดนตบไปไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวฮักโดนตบไปไหนแล้ววะ
เอ้ยขอเข้าร่วมการแข่งขันหน่อยแข่งแข่งขันครั้งนี้หน่อย
ต่อไปผมลองให้มันสู้กับไฮเวเวิร์มดิ เอาสู้แล้วสู้แล้ว เอามาสู้กันแล้ว เรียบร้อย กินแล้ว
มีกองทัพให้ด้วย
ไป breaking news ดู อ้าว โดนมันเหยียบ โดนมันเหยียบ โอ้ ตายคู่เลยเนาะ
อุ้ย ลองห่างออกมาหน่อยดิ <laughs> ยิงตูดมัน สาม <laughs> เอาเลยให้ตายเนี่ย
ไซนี่ตายแล้วเหรอ
ย้ำ สองหนึ่งเย้ลุย เอาแค่สัญญาณปืนนั่นแหละ ไม่เอาเสีย เอ็น พี ซี มาไล่นะ
อย่าพึ่งนะ ปรับเลือดก่อนให้เหลือเป็นสองหมื่น
อ้าว
สมัคร สงบก่อน
ใหญ่เลย
แม่ยังใหญ่นะฮะ อ้าว อ้าวตายได้ไงอะ
โดนมันเหยียบมั้ง โคตรใหญ่เลยโอ้ย ตายแล้ว โอ้โหเตะกระเด็นเลยทีนี้
ต่อไปผมจะลองให้มันสู้กับ เด สิบเจ็ด ดูนะฮะ ใครจะชนะ
หัวโคตรใหญ่ตัวโคตร
เอามาแล้วเด
ต้ม
สิบเจ็ด มาแล้วนะครับ ใครชนะ เอาไม่สู้ละ Breaking News เอาสู้แล้วตีกันแล้ว
สัญญาณสาม สองหนึ่ง
เอาใครชนะฮะ Breaking News เหลือหนึ่งหมื่นแล้วครับ เด สิบเจ็ด ล่ะ หูเลือดเต็มอยู่เลยฮะ Breaking News เหลือหมื่นเดียวนะนะฮะ เด สิบเจ็ด เลือดเต็มนะฮะ
โอ้ไอเดียสิบเจ็ด
Breaking News เลือดเหลือหมื่นเดียวแล้วนะฮะ ดูดูมันเหยียบอยู่ไหมฮะ
โอ้ตาหนึ่งติดอยู่ในเขาวงกต ดิสกระเป๋า
เอาขามันเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยเอาแล้วเบกเอาแล้วใครชนะใครชนะเอ่ย เรียบร้อย
ขอท้าสู้แข่งมั้งหรือเปล่า มาแล้วมันเดินมามันเดินนะมัน
ไม่ได้ ต่อไปผมจะให้มันสู้กับไอตัวนี้แล้วกันซอมบี้แล้วกันนะ
อุ้ย
ไป
ภาพเบอร์ภาพเบอร์
เอา เอาวิ่งไล่ทำไมอ่ะ
มันวิ่งไล่เราอะ เฮ้ย ภาพเบอร์ด้วย
ไปเอาไหม มาแล้วไปสู้ดิ ไปดิ
ภาพเบอร์ เบอร์มากเลย
ถ้าอยู่ในน้ำมันจะเบอร์
โอ้
Breaking News ฮะเอามาแล้วนั่นไง โอ้โหเดินติดอีกแล้วนะ เดินอันนี้เรื่องอะไร
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าเข้ามานะเดี๋ยวยิงทิ้งเลยนะ
Breaking News เอาไม่ช็อกอย่างนั้นน่ะ
หาเรื่องไงซอมบี้ฮะ โดนเหรออะตุยไม่โดน
เดี๋ยวลองจัดตัวนี้มาหน่อยดิ
เราสู้กับไอ้ซอมบี้ได้
เอาใครชนะ
สู้ด้วย
ระวังมันยิงใส่นะ อันนี้เลือดเท่าไหร่เลือดหมื่นเดียวนะครับ โอ้ย เอา
เดี๋ยวสปาวสปาว อาร์ พี จี เลย
เฮ้ยทำไมตัวนี้มันไม่ช็อกเอา Breaking News ช็อกแล้วนะฮะ
เพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวยิงทิ้งเลย
อาปากเขาไม่นอเขาส่งไซเรนเฮดมาหน่อยเอา
เอาให้หนอไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
ไม่สู้กันนะ
อะไร ไอ้นอน เอ้าไอ้นอนบักเฉย
มันตายแล้ว
โอเคยิง ยิงไม่หยุดเลย สู้โคตรยากเลยไอ้เด็กที่เหนียว เดี๋ยวช่วยนะ
เอาแล้ววันนี้สู้กันแล้วเอา เอามาเดินไปตรงไหนตรงนั้น
บายบาย ยิงมัน
เด็กกินอยู่เลยเท่าไหร่ ออกมาเอากินเลยเอาเพื่อนโดนกินนะ หิ้วเป็นถุงแกงแล้วนั่นน่ะ
เดี๋ยวไอ้เซเดี๋ยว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 โดนแน่
เอาฝากฝากที่พี่ทีมงานเอาช่วยส่ง
เดี๋ยวไอ้เซเดี๋ยวโดนแน่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิงรัวๆเลยเนี่ยอ่ะ นี่เดี๋ยว
ให้ส่งเจ้านี่มาจัดการไซเรนเฮดหน่อยฮะ ยังไงฮะเอา ไซเรนเฮดลุยฮะไซเรนเฮดลุย โอ้โห อันนี้เหลือหมื่นเดียวนะฮะ ไซเรนเฮดเท่าไหร่ เอ๊ะหมดเอาเรื่องอะไรเนี่ย เบกกิ้งนิว หรือหมื่นเจ็ด ดูดิโดนยิงรัวเลยนะ ตัวนี้เหมือนช็อกไปแล้วนะ
ส่งพนักงานมาดีกว่า ดีไหม
โอเค นี่ครับ Breaking News ช็อกแล้วนะฮะ เนี่ยเลือดลดถ้าผมคลิกตัวมันเลือดมันก็จะลด เลือดเท่าไหร่ ลดไปเรื่อยๆฮะลดเรื่อยๆฮะ
เจอพนักงานคนหนึ่งมา ตายแล้ว ผมก็หายแล้ว
เบรกกิ้งนิวเหลือพันเดียว เอ้าทำไมมันหนีไปอ่ะ เอาไปเฮดไปทำไมตรงนั้นน่ะ
เราสร้างหน่วยต่อต้านไหม
เดี๋ยวค่อยสร้างคลิปหน้า
ชนะ
เอ้า ตอนนี้เบรกกิ้งนิวคือช็อกแล้วนะฮะ ใครชนะเอ่ย ใครชนะ ใครชนะ เรียบร้อย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอยากโดนไง
ต่อไปส่งไซเรนเฮดจัด
อยากโดนไง
ส่งใครจัดการหน่อยนะฮะ เดี๋ยวจะทำการเอาเดอะฮักไปตบต่อยมันนะฮะ
ตัวหนูไม่จัดการปะ มันไล่มันไล่อย่างนี้หยุดเลย
ดูเดอะฮัก เดอะฮักหนีอ่ะ เอาแล้วเดอะฮัก เดอะฮักไปแล้ว เดอะฮักเอาไงฮะ เดอะฮัก
หยุดยิงเด้
โอ้ยิงเดอะฮักไม่หยุดเลยนะฮะ มันยิงเดอะฮักนะฮะ
ไหน เดี๋ยวฮะ ไม่เห็น
ฮักไปไหนอยู่ไหนแล้วเดี๋ยวฮัก ฮักอยู่ไหน
ยิงเราไม่หยุดเลย
นี่เดี๋ยวฮักอยู่นี่เดี๋ยวฮักเดี๋ยวฮักอยู่นี่
สปาวเอ็น
อ้าวเรียบร้อย
สปาว เอ็น พี ซี มาตบเล่นดีกว่า
โอ้ย
ไอ้ ใครตบวะ
เอาเดี๋ยวฮักไปเดี๋ยวฮัก
โอ้ย
เดี๋ยวฮักอ้าวโดนตบแล้วนะเดี๋ยวฮัก
ผมก็โดนตบเหมือนกัน
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง อีกรอบดิ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวฮักเอาตกไปแล้วเดี๋ยวฮักตก
ไม่ไปไม่
ทำอะไรตรงนั้นนะ
รู้แหละ
เดี๋ยวฮักไปแล้วเดี๋ยวฮักทำไงฮะ
ไปแล้วโอ้ย ไม่ไหวนะ ไม่ไหวแล้ว เล่นกับมือเลย
เดี๋ยวฮักมันยิงยิงเดี๋ยวฮักอยู่นะเอาเรียบร้อย ตายแล้วนะฮะ
ยังแสบเลย
นี่ฮะ อ่ะคลิปนี้ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปใหม่มาออกทำคลิปมาใหม่ใหม่ออกมาด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ